สวัสดีค่ะ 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 นี่ทานอะไรคะ เส้นเล็กแห้งอีกแล้วจ้านะคะ ไอ้ต้มผักกาดดอยจ้ะ ต้มผักกาดดอก ผักกาดดอยตัวนี้เราต้องไปลวกแล้วก็เอามาต้มแบบ รสชาติคือแบบนี้เลยนะคะ ผักกาดตัวนี้ที่อื่นหาทานไม่ได้นะจ๊ะ ต้องปลูกเองนะจ๊ะ เผ็ดมาก ข้าวเที่ยงจ้า กิมจิจีนเลยนิดหน่อย ในตู้มีค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เอามาเท ทานเท่านี้ไปก่อน ยังไม่หายหวัดเลยค่ะ เป็นหวัดยังไม่หายหวัดเลย แต่ว่าเลยไม่รู้จะทานอะไรแบบว่า หิวหิวนิดนึง แต่ว่าเราก็ไม่รู้จะทานอะไร เราก็เลย จบที่เส้นเล็กแห้งอีกแล้วจ้า บ่ายโมงแล้วค่ะตอนนี้ เป็นอาหาร <coughs> ทาน แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย น้ำหนักไม่ลดนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าหุ่น firm ขึ้นฟิตขึ้นนะคะ มันจะทำให้เรา ทำให้เราเวลาทานแล้วว่าไม่อ้วนนะคะ ทานได้เยอะแล้วก็ไม่อ้วนนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือ สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ แกน แกนพริก สำลักสำลักพริก นี่เขาเรียกอะไรนะ คิดชื่อก่อนชื่ออะไรนะฟักแม้ว ฟักแม้วทานสดได้ผัดได้ต้มได้ลวกได้ หวานมาก ผักอันนี้หวานมากเขาเรียกฟักแม้วนะจ๊ะคุณแม่ให้มาค่ะ อยู่บ้านเราดีอย่างหนึ่งคือ เราได้ทานอาหารแบบ พวกผัก นานาชนิดเนี่ย ผักปลอดสาร แล้วเวลาเรากินผักปลอดสารเข้าไปเนี่ย ร่างกายเราจะได้รับได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ เลยรู้สึกว่าดีมากเลยเวลากินผักเวลาอยู่บ้านเนี้ย ถ้าเราไปข้างนอก เราจะไม่ค่อยเน้นผัก เราจะเน้นพวก พวกเนื้อสัตว์มากกว่านะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเรา เราเราไม่ได้ปลูกผักเองและเราซื้อผักกินเองและเราไม่ได้รับประกันความ สารเคมีจากผักเราก็เลยส่วนมากเราจะซื้อเป็นเนื้อสัตว์มากกว่า แต่ถ้าอยู่บ้านเราไม่ค่อยนิยมเนื้อสัตว์เพราะว่าเราชอบเลี่ยนเลี่ยนเนาะเวลาเรากินหลายมื้อเราเลี่ยน นี่ค่ะ ผักปลอดสารเวลากินเข้าไปร่างกายได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่เลย ข้างในสะอาด ได้รับประโยชน์แข็งแรงออกกำลังกาย แล้วก็เป็นหวัด เป็นหวัดไม่หาย เป็นหวัดไม่หายสักที เป็นหวัดเป็นแล้วเป็นอีก เนาะ